มาทางพี่เลยบัดนี้เนาะเขาในคุ้มอยู่นะ คุ้มนี่แต่เก่านี่นี่มีได้พี่น้องปลาคอปลาดุกเนาะน้องเอ้ยมีทางอายใจดีเพิ่น กะอันลายมือแล้วพี่น้องก็คือบอกเนาะตั้งแต่ตัดพื้นพุ่นแหละบ่ได้ให้เพราะว่าอยู่หนึ่งล้านสามแสนสามสิบ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อเมื่อนี้กะมาทงไห้ทงหน้าเด้อพี่น้องเนาะพี่เมื่อนี้กะพี่น้องมองไม่เท่าคำเพิ่นเคยมาสอนพี่แหละพี่น้องเนาะกะมีเวียกน้ำภูวงน้อยหนึงพี่น้องเมื่อนี้กะเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนเนาะมาหากินพี่น้องเอ้ย น้องลาตี้ก็เลย มาพี่แหละพี่น้องเนาะกะเมื่อนี้กะมีแนวมามอบให้เพิ่นได้พี่น้องเนาะกะมีทั้งอ้ายใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากเงินมาตั้งแต่มื้อก่อนๆพุ่นแหละเนาะแต่ว่า กะยังบ่ทันมีเวลามาพี่น้องน้องลาตี้กะพาไปตัดไม้เนาะก็เลยบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็ฝากมาจำนวนเงิน สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยให้ทางภูวงเนาะแต่ว่าน้องลาตี้ก็แลกเป็นเงินกีบได้หนึ่งล้านสามแสนสามสิบพันกีบเนาะโดยเพิ่นก็เลยมาสอนกับแม่เพิ่นพี่น้องเอาคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่าเมตตาสงสารทางภูวงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกะที่ว่าฝากเงินมาให้โดยก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะ โดยเอาพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยเด้อว่าภูวงเพิ่นสิได้หรือบ่เนาะมาสอน โดยพี่น้องเนาะเปิดคลิปมากอะ ว่าพี่น้องไอ้ผู้ งามแห้งพี่น้องบรรยากาศนะ ทางทงไห้ทงหน้า ว้าที่ตัวพี่น้องไอ้ผู้ มีแต่อันนี้เนาะเต็มเลย อ่า อ่ามีแต่กุ้งอิหยังบ่พี่น้องบ้วนบ่อยๆอยู่เนาะ อืม มีเท้าคำเพิ่นสอนพี่น้องกับแม่เพิ่นเนาะอันนี้
เขาจะฆ่ากู
คือสิได้อยู่เนาะเบิ่ง
มาเว้าความ
อืม
ไปอัน
เพิ่นสอนโค้งมาทางนั้นเลยค่ะเนาะ
บ้านนางกระโปง
กว้างพี่น้องน้องอันนี้เนาะเป็นทงนา กว้างกว่าทางเทิงพุ่น ทางเทิงเพิ่นสอนเพิ่นว่ามันบ่ได้
บ่ลงก็อย่าละยันตีงได้
แดงที่นี่ อันก็แม่โอ้ยคืนนี้เสีย
ควายลงบักหลายๆโตเด้อสิบอก
อืม
โทษเธอเธอนี่เขากินกันใช่ไหม เจ้าเจอคุกเลย
<laughs> เพิ่นพากันสอน <laughs> ว่ายังนอนนั่นเนาะ
เรื่องผู้ชาย
<laughs>
โอ้ยคดีเป็นเขากินกัน
พากันเว้าพื้นอยู่บ่
โอ้ย
<laughs>
เจอคุกอยู่ โอ้ยกูมาป้า กูมาป้า ได้ หมูเขา มานั่งหมูเขาลูกหลาน
เราบ่ได้มาทางพี่บ่ เราบ่ได้โค้งมาพี่บ่
โค้งหั่นแหละ
อืม
โอ้โห เต้ไหม
น้ำน้ำอยากลายมันก็บ่อยากถือ โอ้มีหมดเลย
หมดขึ้นหลายแหละ ได้อยู่บ่แหละไปเบิ่งก่อน มันสิมีอยู่ดอกเนาะน้องมันเลิกพี่น้องเอ้ย เออมีแต่กระปู กระปูกับหอยเนาะ ได้หอยกับกระปูพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตานั่นสิได้อยู่ดอกเนาะ
ที่ลงสอนแท่นในเฒ่าจะบ่เนาะ คืออยากลงแท้
ขึ้นขึ้นอยู่นี่บ่เดี๋ยวเอาขุไปหาอีก
เป็นข่าวปะ
มีคนเขาชมทุกชามได้
อืม
ถืออยู่บ่เลย
เราได้ถืออยู่บ่
ฮะ ที่ลูกก็อยู่จะเท่า
อะไร
ที่ทงเอามาวิทย์เด้ วิทย์อาหารนั่นแหละ โอ้โห
เออ
มันบ่มันบ่อันนั้นบ่
ถึงเด้อถึงหลายกระดอ
นะ
หัน มันมาโหนทางกูพี่กองหาดนั่น ยอขึ้นอิ่ม เดี๋ยว
อ๋อสบายดีเด้อผู้วง
กู กูที่อาบน้ำ
สบายดี
เลยอ่ะสบายดีไหมเท่า
สบายดี
สบายดีเด้อปลาทองเด้อ
สบายดี
ว่าติดต่อพี่น้องบัดนี้
เก็บหอย
หอยเก็บ
ได้แต่หอยเนาะ
เออไปไกลก็ได้อยู่หอยนี่
อืม
มางมเอาก็ได้
เฮ้ย
บ่
กูงมคือยังได้
อืม มีแต่หอยน้อยเนาะว่า
เดี๋ยว งมก็ได้ได้จุงเลย
กุ้งมันคือบ่ถือซะ
ถืออยู่แต่บ่หลายเนาะแม่
เธอบลา
อยู่หันละ
เออมันมีแต่มันมีแต่เท้าอันนั้นเนาะ เท้าเต็มเลย
อหย่างอันนี้
ในอยู่ในอยู่อันนี้
นี่ได้แม่
หมดมันใช้คือหลายแต่อันนี้เนาะเต็มเลย
อืม
มันอยู่ใน
ได้กระปูก็เอานะพอมันแจ๋ว
แม่เฮาอันนั้นเราป่นกับปูเมื่อคืนนี้เผ็ดเผ็ด
อืม
ช่างกูจำกุ้งอะไรเชื่อชงโดย
ตามกุ้ง
อืม
อันนี้
เชื่อชาอันนี้เชื่อชามโน่นนี่
ใส่สามหน่วยก็เผ็ดเลย
ใช้ชงโดย
หรือว่าเฮาลืมน้ำน้ำเจ้าบ่กินเผ็ดนะ
กูก็ปู
เจ้าบ่กินเผ็ดน่ะนะ
มันจะเตะเตะเตะแล้วก็ห้อนวูหู
คือว่าจ้ำแล้วก็ป้า
อืม
เผ็ดขนาดเลย
ไม่เฒ่าก็กินบ่เผ็ดไม่เฒ่าก็เลย
อืม
กินโอ้ยได้ได้ได้สิบโตก็พอละปันกันมาแจว
เออเอง
ตะกี้นะ
<laughs> กระปูนี่หั่นนะ
ตะกี้นะ ตะกี้นะมักให้ได้กินเผ็ด
อืม
เมื่อก็เจ๊งก็เลยไม่ต้มกิน
อืม
หน่อไม้ต้มก็บ่อยากจืดปานใด
อืม
ย่านเด็กพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็คือส่งขึ้นขึ้นเลยเพิ่นจังเห็นบางทีมันขาวส่งเลยสะ
พ่อยังอีกอย่าง
แค่นี้บ่
<laughs> เพิ่นย่านปิง
เลิก
พยานเธอได้
สอนพยานปิ้งพี่น้อง
หอยก็ย่างอยู่
เธอหนึ่งอันนั้นไปดำนาบหรือเกี่ยวเขาอะ
ทางนี้ก็ได้ มีบ่น้องแบบนี้
ไปดำนาบหรือไปซาปานี่แหละ
หอยก็อยู่จะลุมเม็ด
ปีงจับ อยู่บนนี่แหละ
ปิ้งบ่ ดึงออกแห้งๆโลด
ว่าคนเราคิดไว้ยังคิดว่าขี้ต้มมาจับเบิ่งเพราะว่าปิง
<laughs> อืม
ให้ไอ้ทงแล้วมันดึงออกให้ พอดึงตุ๊ดเลือดไหลออก
ควร กูยังน้อย
อืม
หลายๆ
ให้กระเต็ก สามโตพิงเชนมันเด้
ปิ้งเขาเนาะ
มันจับวันเดียว
บ่
เฮ้ยบอกมันละยะ
มันบ่มีดอกอันนี้ค่ะเขาเคยลงอยู่
พอเท่ามึงแล้วเอาให้เอาแล้วก็
มันมาหาสอนพี่น้องไอ้เนาะมาหาสอนพอได้กินยามแลงนี่แหละ
ย่ำมันยะย่ำมันยะทุกมาใช่
โอ้ยเจ็บมือเลย
บรรยากาศทุ่งนา ไม่เท่า <laughs> ไม่เท่ากินยังกินข้าวกันยังกับตอนเที่ยงนะ
นี่นะ
แม่น
ก้อยบะกิน
บ่อยมีขาวนะคะ
ก้อยกุ้ง
อืมใบก้อยกุ้งบ่
น้ำมันนายบุญยายบุญ
อืม
มือละใด
โดย โอ้ ภูวงลงไปสอนแทนพี่น้องวันนี้ ได้อยู่ดอกเนาะพอได้เอ็นตำอยู่ดอกกุ้งก็ได้ <laughs> เห็นเพิ่นอยู่ทงหน้าก็เลยแหวมาทงหน้าเลยแหละ โค้งโค้งมาพี่เด้
โค้งมาพี่รถ เดี๋ยวโค้งไป
ขึ้นขึ้นนะคะผ่านพวก
สอนไปสอนไป อืมฮึ อืม ใบหอย
อืม
ไปแล้ว
เงินพูดเมา
ข้าวมากเลยทั้งนี้นะ ข้าวนะ
ถือแต่หอย
เดี๋ยวกูโชว์เอานี่เอา
ถือหอยกับอันนั้นน่ะ กับกระปู
ฮะ เนี่ย
ยังจ้อมอยู่จริง
บ่แม่นถือลูกเขียดบ่ อย่าว่าเขียดน้อยเนาะ
ไปล่ะ
ระวังล่มเด้ไปสิไปให้ยังเดี๋ยวเปื้อนนะวันดีบ่ไปก็ย่าล่ะ
ไม่เท่าล่มได้
ให้
จะสิมาจะสิไปให้ยังอะนะ
ซ้ำ
เป็นนักโนดแล้วบัด
อืม
เพราะอันใช้ปลาได้ก็ปล่อยใช่
เจ้านี่ก็เขาบอกให้แม่ไปทางคุณก่อนจะบอก
อืมอืม
แม่ทั้งพูดมาขอให้ลงนี่
เอาลงหนีจ้าไม่เท่าเรามาเลย ฮะยังคืนมากินอยู่นะ
อืมเพิ่นขามไปเบิ่งนั่นเนาะ
ไม่ได้กินเนาะ
เพิ่นเก็บอนากรพี่น้องเอ้ย
กูล้มนี่ก็ไม่กินเนาะกินปลา
เก็บเบื้องนั่นเนาะ
โอ้เจ้านี่ก็ได้เนาะ
น้องละตีขามไม่บ่ได้พี่น้องอัน บ่อยากให้อันน่ะเปียก
ไฟเจ้านี่ก็ได้
เพราะว่าพวกเขาบาดเลยนั่นมันไม่ไม่ถึงเนาะ
ลงดองลง
คืออยู่บ่อะไรอยู่เบื้องนั่นนะ <laughs> น้องวันดีก็อยากไปน้ำพี่น้องเอ้ยผู้ปาติโต
มาเก็บทางผีได้พี่น้อง
ไปเก็บเบื้องนั่นบัดนี้
จะไปได้
โอ้เพิ่นพากันสอนเบื้องนั่น <laughs> ยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้เห็นยังน้องวันดีนี่ ปั้นยังปั้นยังล่ะ หูสื่ออยู่บ่อีหยังอะนะ ฮะ <laughs> บ่ฮู้ซ้ำพี่น้องบ้านนี่สื่อว่าจากเท่านะพี่น้องเพิ่นลาบกินได้อันนี้นะแต่ว่ามันบ่อยากงามมันอยู่ในตรงหน้าเด้ ต้องล่างคักๆเนาะจังได้ลาบกินได้ ลาบใส่หอยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะ ฝั่งลาวเฮานี่มักกินแห้งบางคนกันพี่น้องลาบใส่ปลาทูบางทีก็ใส่ปลานิ่นก็ได้เนาะแซ่บ เห็นเพิ่นขายตลาดปั้นละหาบันกีบ โอ้ไม่เฒ่าแล้วก็ภูวงเพิ่นอยู่เบื้องนั่นพี่น้อง <laughs> ไปสอบถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิถึกหยังเนาะ <laughs> เบิ่งดีๆได้
โอ้ยผู้หนุ่มก็แห้งสูงกว่าผู้เฒ่าอีกเนาะ
เอ้าไปคุ้มเลยเจ้าจะบ่ตกบ่แม่ ยังบอกค่ะ
เบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะว่าสิถือพี่ช้างเพิ่นนี่พี่คือบ่มาทางนี้บ่ล่มบ่ทางนั้น ระวังคุ้มเด้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หยังเนาะ
ตกคุ้มก็ไม่ตกโอ้
บ่แม่นบ่แม่นปลาคอใหญ่บ่จัก
ให้มันได้แน่ปะขอใหญ่
อย่ามาถือปลาคอ มีได้น้องนี่นะแม่มันแฮงใหญ่ เบิ่งพี่น้องผู้
โอ้
ปลาติโต สิได้หยังเด้เนาะย่อขึ้นดูฮะ
นั่นค่ายังละบัดนี้
ได้ ได้แต่ที่ดินนี่ไป
ได้ได้ได้ขี้ดินบ่จักเนาะ บ่มานซ้ำบ่จัก
อืม
อืม บ่ว่ามีแต่ขี้ดินอีหลี อ้าวบ่ถือซ้ำบัดนี้
แม่อย่าให้มันถึกแล้วผลขาดนะ
ได้กระปูนะ ห่อนๆก่อน โอ้ก็ได้กระปูหลายโต มันขาดได้ฮะ
เราพยายาม
พอแล้วบ่หอมบ่ห่อนหลายก็อย่าเดี๋ยวมันสิออกเบิด
เออเผื่อหอนแล้วเนาะออกเบิดพอ
อืม เลือกเอาก็ได้
พี่ขึ้นมาพี่
เบิ่งเบิ่งโอ้กระปูอืมหลายโตเติบ
เออ อ่ะเก็บกระปู
พอแจวอยู่ดอก
ป้าต้องเมื่อยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ก็เอากระปูมาแจวนี่แหละ
ตกคุ้มพ่อแม่ก็ให้ซ้ำ
<laughs>
ตัวก็ไม่เผาอีเนาะวะ โย่ตกคุ้มไผสิหามได้เนาะ
ตกคุม
ตกคุ้มรัก
ตกคุมรัก
ตกหลุมรัก
เด้
แม่ไปเร็ว
ก็ได้หอยแล้วก็กระปูเนาะพี่น้องเอ้ยกระปูได้ได้อยู่
โอ้
มาแจวกิน
ที่ได้แต่ขี้ดินนี่บ่
อืมกุ้งเพิ่นบ่ถึกเนาะหรือว่าแยงขาดบ่
แย่งมันจะขาดน้ำพร้อม
อืม ไม่เท้าไม่ไม่เท้าเห็นยังอยู่กลางน้ำ
บ่ได้ บ่มีแม่
เงินกุ้งจะโตซ้ำ
เห็นแต่กระปู
อืม
พี่กุ้งอยู่ไหนพี่ได้เลย
ก็เอาเลย
กุ้ง
อันนี้ผัดหลินเท้าอยู่พี่น้องสิเอาเท้ามาลาบบ่เนาะ
ดินขี้ต้มจะได้กินข้าวกับข้าวก็ติดมือ
แม่
ได้กุ้ง แล้วก็หอยกระปู
กระปูกับพ่อป่นอยู่ได้สำนี้นะ
อืม ดีกว่าบ่ได้เนาะเฮ็ดจังไดมันมันบ่ได้นะ
ไปปล่อย
คิดว่าหอยแต่มาคือหิน เบิดแล้วไหมเอ่ย
ปลาลงคุมนี่ปะ
คุ้ม
เออลองลงเบิ่งคุ้มนี่คือสิมี
น้องกับว่าน้อง
นี่ก็ได้อยู่ ได้ตื่มกันเนาะ
อืม
ไปปล่อยก่อน
ไปปล่อย
ลงมึงตัวนี้ก่อน สิได้บ่
สะออนตอนพระเจ้าอัน เฮ็ดทางอันนี้ตะกี้เนาะ
อืม
อ๋อถูกปลา
ได้ปลาคักเลยเดี๋ยวนี้มันบ่อยากมีแล้วพี่น้องเอ้ยมันเป็นแบบมัน คนมาหาหลายเนาะคนสะอิหยังมันก็เบิดไปแล้ว ยามแล้งก็ได้กินอยู่ดอกเขียดน้อยกัน บรรยากาศบ้านๆเนาะ
ม่วนในการเขียนหน่อยเนาะ
แม่นม่วนให้ได้ได้
แล้วก็ง่ายง่ายเขียด
ง่าย เขียดก็ได้พอได้กิน
โอ้ย
บรรยากาศบ้านๆไม่เท่าก็งม
ยังไม่สี
งมยังอยู่กลางน้ำงมหอยวะนะ
งมหอย
สิถืออยู่บ่หอยเนาะ
ตาบันนี้บ่ขูน
วันนี้แหละบัด
อืม
โค้งมาขึ้นนี้
ไป
มา
เดี๋ยวฉันไปเข้ามาพี่ปะโอ๊ย
ในน้องอันนี้เป็นตะมีแท้
เออเออเออ
ก็ไปได้อยู่
มันได้ฮะเลย แหย่งกับมันจะขาดแน่มันเลยบ่อยากคือ
วางลมเด้อ
หลังมันพ่อแม่ เออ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 
สอนก่อนเนาะลายลายบาทเติบเลยพี่น้องบ่ไปก็ยาละ ลายบาทเติบเลยพี่น้องสอน ได้แต่หอยกับกระปู ไม่เท่ามันก็อยู่กลางน้ำผมไม่เท่านี่ได้ว่าไม่เท่า ได้ยังหอยบ่ <laughs> งมหอยพี่น้องข้างนั้นกะ ป้าติโต
อ้ำ
ระวังตกคุ้มเด้อคุ้มได้น้องอันนี้ น้ำอยู่น้องอันที่ว่าอาบกับพี่น้องมันสิไหลมาพี่แหละเนาะไหลมันทงนาพี่แหละ เจ้าคนเอิ้นดอกอย่างนั้นเหลืองงามๆเนาะผู้งามแฮง ทักเห็ดโบแต่เก่าช่วงยังน้อย <laughs> มาลินเนาะ
ไปน้ำแม่
บ่ไปก็ย่าละมันเลิกเดี๋ยวจะแม่มา ปาดผู้น้องมาทั้งพี่เลยบัดนี้เนาะเข้าในคุ้มนี่เลย <laughs> คุ้มนี่แต่เก่านี่นี่มีได้พี่น้องปลาคอปลาดุกเนาะ
ก็อยากเลิกๆเนาะ
เลิกเติบคุ้มอันนี้มันเป็นอันนั้นเด้ โอ้ วิธีสอนพี่น้องเลยเนาะก้มไปตาม <laughs> อันนั้น ตึกสะดุ้งบ่เคยเนาะเคยแต่สอนยับมาพี่ตลาดเด้อ ยับมาเดี๋ยวสิตกนะแม่นะ สิถึกหรือบ่ถึกเบิ่งกันเลย
ไอ้ธงมันก็ชวนไปอัน คนคืนอยู่อยากไปน้ำเพิ่นอยู่กับ อยากมาสอดก็เลยมาสอดซะ
อืม อยู่พุ่นก็มีหลายคนอยู่แล้ว เบิ่งมีหยังพี่น้องพาที่โต
อ้าวขี้โง่ขี้ควาย
มีแต่ขี้งู <laughs> เออได้หอยอยู่ได้ค่ะ ล่างอันนั้นออกก็พอแล้ว
แยงก็อยากขาดไม่อยากถือปานใด
อืม
ก็ขึ้นขึ้น
มันขาดเนาะยับไปละยับไป
โอ้ยใส่น้องแล้วก็คอใหญ่
ยังได้เขียวเขียวเดี๋ยวไปคอยยัง
ยับไปเร็วๆ
เจ้าเจ้ากินผู้เดียวเจ้าเด้อ
<laughs> ได้ได้หอยก็เอานะ พอมาอ้อม
เขาเสียสละให้เจ้าด้วยไหม
<laughs> เด้หอยพี่น้อง หอยน้อยๆเนาะ เมื่ออ้อมแล้วก็ดูดกิน กินน้ำมันบ่ได้กินต่อ
อยู่ก็ใช่
ขี้งัวก็มีบัดนี้เนาะ
ขี้ควาย
แม่เฒ่าเพิ่นก็หม่น
มันขี้งัว
กุกจุกกุกยกอยู่พี่น้องอยู่ทางกลางน้ำพู้นแหล้วเพิ่นก็
โอ้ยไม่พูดฉันว่าใช่กูนี่นะอะไร
กระปูนะ
เนี่ยดี
กระปูแล้วก็กุ้งเต้น
แม่
ก้อยแบบดิบๆเลยพี่น้องคือสิแซ่บก้อยดิบ
เนี่ย
เจ้ากินอยู่บ่ดิบหรือว่ากินสุก
ตัวเนี่ย
ก้อยกุ้ง
ดิบ
อืมดิบแล้วมันจังแซ่บ บัดเฮาก้อยแล้วไปขั่วน่ะอย่าเค็มๆมันสิออกเค็มๆ
ตัวแล้วก็ใส่มะนาว
อืม
การใส่มะนาว
แบบคือคือคือเขาขายอยู่อันน้องเต่าเนาะกุ้งเต้นเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเนาะคั่นมะนาว ว่าเว้นไอ้ธงบ่จังมาเนาะ
มันเข้าอยู่วันใดนี่บ่อืม
เหม็นขี่
อืม ไอ้ธงเพิ่นแก่พื้นให้ปะบนบ่จักพี่น้องเอ้ย ทางเทิงพุ่นเนาะ แม่นอีหลี บ่ละรถไถอ้ายเด้อ ทางพุ่นแหละพี่น้องมาเนาะ <laughs> หม่องตัดไม้มาหาเตาถ่านพี่น้องใกล้เติบ แต่ก็บ่ฮู้ว่าจักกิโลเนาะ จักลักหั้นนะก็ใช้เวลาโดนอยู่เด้ ไปทงเพิ่นพี่น้องปลาติโต สบาย <laughs> โอ้ยจับรถไถก่อนนี่สบายดีก็ได้ <laughs> ว่าบ่เต็มรถปานใดพี่น้องคือสิพื้นปะบนเพิ่นเนาะ ว่า แก่ยามค่ำพี่น้องเอ้ยปุ๊ <laughs> เพิ่นก็ได้ มื้อนี้ก็แก่ให้น้องลาตี้แล้วก็แก่ให้แม่เฒ่าค่ำเนาะ สามสี่คนเพิ่นให้เพิ่นก็ได้
ถือไปเนี่ยทางพุ่นเด้อ
เบื้องนั้นบ่
อ่าถือบ่ได้สมจัก
ได้เขียดนำ
เยบปุ๊บ เยบปุ๊บเห็นเนาะ
เด้
นี่
มีเขียดแล้วก็หอยพี่น้องหอยกับกุ้งหน่อยหนึ่ง กระปูได้หลายตัวเติบอยู่ค่ะ
งงก็ได้ได้กินถึงชื่อ
เออ ปลาทองเพิ่นกำลังมาเนาะ แม่เฒ่าก็ได้เนาะ เออหอยเห็นไหม คักเลย
เมื่อยแล้ว
นี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วสีสีมานยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> บ่ถือป้าจักดี
เก๊กเก๊ก
มานน้องวันดีบ่ <laughs> สีขาวสีขาวอันนั้นเลยบ่ได้แต่ว่าห้อยหั่นแหละเบิ่งก่อนอืมได้อยู่บ่กุ้งกะเออมัน
มันแต่หยาบ
ถือแต่หญ้าเนาะได้หอยฮะได้หอยฮะแหละ
ล่างล่าง
นะ
ล้างก่อน
อู้
ทางนั้นก็
มีเราแต่มันจะมีการเป็นหล่อเลย
ให้อัน ให้ปลาทองเพิ่นอันนะกับอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยมาหาภูวงก่อนบัดนี้เนาะ มีแนวมาให้เพิ่นได้พี่น้องมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าอีหยังดอกเนาะ มีแนวมา สะพายบ่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ ว่าติโตนั่งดีๆได้ระวังหมดเกือกัดได้นั่งได้บ่
คิดว่าอีหยังจะดอกหนังดีๆเดี๋ยว
นั่งได้บ่เลย หมดเด้อฮะ
ได้ได้
พี่น้องบัดนี้ก็เมื่อยบ่สอนนะ
เมื่อย
เมื่อย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้เจอกันกะบ่บ่ให้พี่น้องตอนนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยยังมาตอนนี้อยู่พี่น้อง สำคัญหลายอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยเนาะสิมามอบให้เพิ่นตอนนี้ ก็ยังบ่ฮู้ว่าพี่สังฮู้อยู่บ่ว่าแม่นหยัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่บ่ฮู้คือเก่าเนาะพี่น้องคิดว่าเพิ่นได้ยินซะดอกนั่งเปิดคลิปอยู่หั่นแหละยันว่าได้ยินเสียง คือสิยิ้มๆฮู้บ่จัก <laughs> บ่ฮู้เนาะ อืมก็คือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ก็มีเงินพี่น้องมามอบให้เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยมีทางอ้ายใจดีเพิ่น ก็อันลายมือแหละพี่น้องก็คือบอกเนาะตั้งแต่ตัดพื้นพุ่นแหละบ่ได้ให้เพราะว่าช่วงนั้นก็บ่ได้ค่อยเจอกันแน่แล้วก็ น้องอาตีก็ไปเก็บไม้เนาะ บ่ค่อยเห็นกันแม่นบ่
แม่น
โดยมามื้อนี้ก็เลยอันนั้นพี่น้องเอ้ยก็เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทเนาะพี่น้องอ่ามาแลกเป็นเงินกีบก็ได้อยู่หนึ่งล้านสามแสนสามสิบพันกีบเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นนับก่อน
ใจเด้อ
นับเบิ่งก่อนว่าสิครบหรือบ่เนาะ ถ้าบ่ครบก็แปลว่าไปใส่น้ำมันแล้ว <laughs> นานมาหลายเนาะ นับเบิ่งก่อนเนาะ อันน่าสิเป็นปลายมันสามแสนนะกับ
เอาออกก่อนไป
แม่นสามสิบพัน ครบอยู่บ่เนาะ บ่ครบนี่แปลว่าหลอดทง <laughs> ครบบ่
ครบ
เดพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้เพิ่นว่าไป
อืมแม่นแม่นสิเอิ้นว่าปลายมันพี่น้องแบบว่า ส่วนที่เหลือก็คือแบบปลายเนาะทางเฮาเว้า <laughs> โดยก็เป็นทางอ้ายใจดีเพิ่นคือเก่าเพิ่นบ่ได้ออกนามเนาะโดย
โดย โดยเนอนทางน้องแหล่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายใจดีที่ว่าอีต้นสงสารทางน้องแหล่ที่ว่าผาเงินมาให้น้องแหล่ก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุโดย
โดยสาธุเนาะ
โดยก็ขอบใจทางเพื่อนลาตีคือกันที่ว่ามามอบให้
โดยบ่เป็นหยัง
ให้คลิปปังๆคือไอ้ธงเพิ่นว่าแหละ
<laughs> คลิปปังๆคือกันเนาะ
สาธุ เลย
โดยก็ขอบใจอ้ายใจดีเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ค่ำเติบแล้วเนาะมีแต่สิเมื่อแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อืมโดยเดี๋ยวก็ถ้าเจอกันเทื่อหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แบบค่ำนะแยกย้ายกันเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ ก็ได้มาแล้วก็มีแต่ไว้ใส่น้ำมันเนาะ
แม่น
แล้วก็ให้น้องไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่ละมื้อนี่ ก็อยากใช้เงินแหน่เนาะ เด็กน้อยนะพี่น้องเก็บแบบบางทีก็ครูเพิ่นเก็บแบบค่านั่นค่านี่หั้นนะ
แม่น
ใส่น้ำมันรถแหละที่สำคัญก็พอได้ไปถ่ายคลิปทางนอก โดยเอาพี่น้องบัดนี้ก็มีแต่สิกลับแล้วบัดนี้เนาะเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
อืมสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องจากคลิปนี้น้องลาตีก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายใจดีเป็นหลายๆเด้อเนาะที่ว่าไว้วางใจให้น้องลาตีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องมามอบเงินให้ทางภูวงเพิ่นเนาะพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆอ้ายให้มาสำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อโดยคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี